This is the police speaking.
Paging Doctor B. Emergency.
มาวันนี้นะเกมนี้เลยมาต่อกันคราวที่แล้วโดนไปหมดเลยห้าพันวันนี้เกม Asgardian Rising นะเกมของชาวแอสการ์ดมา มาต่อกันรอบที่แล้วล่อกูหมดเลยวันนี้ทุนพันเดียวพอ ห้าพันเกลี้ยงเลยนะ วันนี้เรามาต่อกันนี่ วันนี้ขอให้ได้เถอะ bet ยี่สิบเทอร์โบด้วยไป มาเถอะท่านอุ้ย scatter สามตัวเกือบเข้านะ K และ Q ไปก่อนค่อยๆเล่นไปกูจะไม่ bet แพงไม่ผีผามแล้วนะไม่รีบแล้วนะไม่รีบและไม่โลภฝากกด
Okay.
subscribe กับลงต๋ง Channel กันด้วยกดกระดิ่งด้วยกันเด้อกดกระดิ่งด้วยกันดีเด้อพูดอะไรกูเนี่ย เวลากดกระดิ่งคลิปใหม่ๆอัพมันจะแจ้งเตือนนะ อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ จะเล่นให้ดู อ่าไปเลขสี่ไปต่อคูณสามไปสามบาทโอ้โหสามบาทวายสามตัวคูณห้าไปแปดสิบอันนี้ค่อยๆเล่นค่อยๆไต่นะทุนผมไม่เยอะเท่ารอบที่แล้วขนาดค็อกเทลเมื่อวันก่อนนะ วันไหนวะสองสามวันที่แล้วละมั้งทุนห้าสิบยังหมดเลยเฮ้ยทุนห้าพันยังหมดเลย bet เออทุนห้าพันยังหมดแต่ว่ามาแล้ว super mega win Asgardian พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เฮ้ยวันนี้ทรงเราได้อยู่นะ อ่าขึ้นสองพันแล้วผมปรับ bet ไปห้าสิบบาทแล้วกัน ผมจะไม่แบบผีผามปรับ bet สองร้อยสามร้อยแล้วไม่เอาแล้วนะ โอ้วันนั้นห้าวจัดวัดดวงเป็นไงแล้วหมดตูด หมดตูดพระสูตรเทียอะไรเงี้ยได้ไงอุ้ย scatter สี่ตัว อุ้ย มาดิ อันนี้คือ free spin นะ bet ห้าสิบ free spin เกม Asgardian Rising เกมแอสการ์ด มา J ไป อ่าคูณแปดไปสี่สิบโอ้โหเยอะตายรวยตายอย่างนี้นั่งลุ้นกันยาวๆครับ free spin แบบนี้ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อฮะ
One eternity later.
มาหรือเปล่าเนาะ ไป free spin มันนิ่งแท้ K มาคูณแปดไปอีกสี่สิบ โอ้โห J ไปคูณสิบสองไปเก้าสิบ free spin ค่อนข้างจะเกลือนะเนี่ยนะไปอีกสี่ร้อย โอ้ free spin ค่อนข้างจะเกลือนะฮะ แต่ไหลนอกพันกว่าบาทเลยนะเมื่อกี้นะขนาด bet แค่สิบยี่สิบนะไหลดีอยู่นะ วันนี้แม่งทรงได้อยู่ แอสกราเดียน เงินรางวัลรวมหกร้อยสามสิบ bet ห้าสิบโอ้โหไม่ค่อยเยอะนะถือว่าไม่เยอะนะเทียบกับยอดที่เรา bet อะไม่ไม่เยอะนะ ก็กำไรอยู่ประมาณสองพันไปต่อ มา มาดีไปเลยค่อยๆไต่ไป มา scatter มาอีกสองตัว เข้าฟรีรอบสองหรือเปล่าเลขสิบไปไปมาพร้อมวายตัวใหญ่บัลเลอร์เทอร์วายสองตัวสามตัวรูดคู่สี่สองสิบ scatter ตอนนี้สามตัวเข้าไปแล้วเก้าร้อยหกสิบสองลุ้นตัวที่สี่เข้า free spin รอบสองหรือเปล่า อ่า free spin ไม่เข้าแต่ไม่เป็นไรไหลนอกโอเคอยู่พันสองร้อยสี่สิบห้า ไปกันต่อครับผมตอนนี้กำไรมาประมาณสามพันแล้วนะทุนเราแค่พันเดียว กำไรประมาณสามพันเคไปต่อคูณสี่มีหกสิบ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกับลงตก channel ด้วยอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์บอกได้นี่คือไม่ใช่ช่องโปรโมทอะไรเลยนะเนี่ย เล่นสดๆเรียวๆเสียบอกเสียได้หมดอุ้ยแปดพันหนึ่ง อุ้ย บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ จู่ๆแม่งมา super mega win เก้าพันแปดสิบบาท เชียไม่ต้องถามหาลิงก์ไม่ต้องถามหาเว็บนะฮะอันนี้ไม่ได้โปรโมทถ้าเห็นมีลิงก์อะไรคอมเมนต์ไว้ถ้าไม่ใช่ผมโปรโมทนะผมบอกก่อนไอ้พวกนั้นมันมาแปะมันมาเม้นต์มันเองผมไม่รู้เรื่อง มันเห็นเราทำคลิปนี้มันจะมาฉวยโอกาสกอบโกยคนไปเล่นเว็บมันน่ะ
Okay.
ผมไม่ได้โปรโมทผมเล่นให้ดูเตือนสติคนทำเป็นวิทยาทาน เออ ไม่ได้รับงานโปรโมทจากที่ไหนนะเว้ย มา คูณสี่ไป scatter มาสองตัวคูณไปแล้ว มาแล้วไหวอีกแล้ว คูณไปแล้วขึ้นหมื่นห้าแล้วโอดี้แก้วไปแก้วคูณสามพันเก้าโอดี้ เกือบสองหมื่น เกือบสองหมื่นแล้วนะรอบนี้อีก mega win อีกเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้ยปรับ bet แล้วแม่งเอาจัดอะ bet สองร้อยได้อยู่นะ scatter สี่ตัว เข้า free spin รอบสองด้วย แต่วันนี้รู้สึกเหมือน free spin ไหลไม่ดีนะไหลนอกดีกว่านะ อันนี้คือมันคงเป็นดวงของเราแหละดวงเรามันคงอาภัพ มา free spin สิบสองหมุนผ่านไปแล้วสองหมุนเงียบกิ๊บ พันหกร้อยมาได้อยู่ อ่าไปต่อเลยเก้าหมุนนู่นนะ นั่งลุ้นกันยาวๆใครอยากเล่นเกมนี้ก็หาเล่นเองกูไม่เกี่ยว แต่ถ้าใครอยากดูให้เล่นเกมอะไรให้ดูรีวิวดูก็คอมเมนต์บอกกันได้ในลงต๋ง Channel ช่องนี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจกับลงต๋ง Channel กันด้วยเด้อ มาหน่อย มาสิมา เฮ้ยมันมันนิ่งจังละเดียโอ้โหมาหมุนแรกๆแล้วหมุนที่เหลือแปดเก้าหมุนมันนิ่งหมดเลยแกเนี่ย free spin ค่อนข้างเกลือนะวันนี้เอาจริงค่อนข้างจะเกลือ โอ้โห free spin ได้สองพันฝ่ายเหรอ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กู bet สองร้อยนะเนี่ย ถ้ากู bet สิบบาทนี่เป็นเหลือไม่ถึงร้อยเหรอเนี่ย ไอ้วันนี้พอดีกว่านะกำไรมา สองหมื่นนะกำไรอะเยอะนะ พอดีกว่าฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับลงต๋ง Channel ด้วยไม่ว่าม้ามันจะเร็วสักแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็แพ้ลาเพราะว่าลามันไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า